นี่เป็นบ้าอะไรวะฮะ ออกมา บอกให้ออกออกมาไง นี่คุณทำอะไรเป็นผู้หญิงมาซ่อมรถให้ได้ไง
แล้วทำไมผู้หญิงซ่อมไม่ได้
ก็ผู้หญิงอ่ะมันไม่ได้เก่งเหมือนผู้ชายนี่คุณคุณซ่อมรถให้ผมอ่ะผมขับออกไปหน้าปากซอยอ่ะมันก็พังอีกรอบแล้วมั้ง ไปเลยนะ ไปเรียกช่างคนอื่นที่เป็นผู้ชายมาไป
ไม่ นี่มันงานฉันฉันจะซ่อมเอง
พูดแล้วยังมาเถียงเหรอคุณ
ทำไม
ถ้าผมจะเอาช่างคนอื่น
เอ่อ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ
คุณมาก็ดีเลย คุณช่วยซ่อมรถผมแทนผู้หญิงคนนี้หน่อย ผมไม่ให้ผู้หญิงซ่อมให้
อ่าคุณลูกค้าครับผมว่าคุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะครับ
คุณหาว่าผมใจร้อนเหรอมาเลยมา
เฮ้ย
มา ขอโทษนะพี่ พี่ช่วยไปซ่อมรถแทนผู้หญิงคนนั้นหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่า ผมกลัวว่ามือเขาจะเปื้อน แล้วเขาจะเจ็บมือพี่ ยิ่งอยู่ใต้ท้องรถ มีแต่ฝุ่นเดี๋ยวหน้าเขาจะเป็นสิวว่านะครับพี่
นี่ ที่คุณไม่อยากให้ช่างคนนั้นทำเขาเป็นห่วงเขาเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วทำไมไม่บอกเขาดีๆล่ะคุณ เอ๊ะแต่ถึงจะบอกไปนะน้องสาวของผมก็คงดื้อและไม่ยอมฟังคุณหรอก ไม่ต้องห่วงนะคุณน้องสาวผมถึงขั้นเปิดอู่ได้เองแบบเนี้ยฝีมือไม่ธรรมดาแน่นอน
น้องสาวเหรอครับ พี่ ผมขอโทษนะครับพี่ที่ผมทำไม่ดีกับพี่อ่ะ แล้วผมยังทำท่าทางไม่ดีกับน้องพี่คือผมไม่รู้ว่าจะแสดงออกยังไงอ่ะพี่ ผมเป็นห่วงน้องเขาอ่ะ
เป็นห่วงน้องสาวผมขนาดนี้ คิดอะไรกับน้องสาวผมหรือเปล่าฮะ
เออ คือ ผมชอบน้องสาวพี่อะครับ คือผมว่าอยากจะชวนน้องไปกินข้าวพี่จะว่าอะไรไหมครับ
นี่มันสมัยไหนแล้วคุณ ถ้าชอบอยากจีบก็ไปจีบด้วยตัวเองสิช่วยอะไรไม่ได้หรอก เอมี่ ผู้ชายคนนั้นชวนไปกินข้าวอ่ะจะไปกินข้าวกับเขาด้วยนะ
ฮะ
ขอบคุณนะคุณ ที่มากินข้าวผมวันเนี้ย
สั่งอะไรยังอ่ะ
อ๋อยังอ่ะ กะว่าจะมาสั่งพร้อมคุณแต่ว่าผมสั่งเครื่องดื่มไว้นะ
ถามอะไรหน่อยดิ
อืม
ทำไมชวนฉันมากินข้าวอ่ะถ้าทางที่ก่อนหน้านี้ดูฉันยังกับหมา
เออ ผมอยากขอโทษอะ ที่ผมทำไปก็เพราะว่าผมเป็นห่วงคุณนะ ผมกลัวว่าคุณจะเจ็บมือ กลัวว่าคุณจะเหนื่อยนะ
เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
อืม
นี่ ฉันเป็นช่างนะส่วนคุณเป็นลูกค้ารอเฉยๆไม่ต้องยุ่งเข้าใจไหม
โอเคครับ งั้นเรามาสั่งอาหารกันดีกว่า น้องครับ สั่งอาหารครับ
เมนูค่ะ
ขอบคุณนะครับ อ่ะคุณ สั่งกันเต็มที่
คุณสั่งเลยฉันกินอะไรก็ได้
โอเค น้องครับ ของคุณผู้หญิงคนนี้ เอาล้อแม็กทอดกระเทียม แกงอ่อมแบตเตอรี่ หัวเทียนผัดชา ผ้าเบกแช่น้ำปลาอ๋อ เครื่องดื่มเนี่ยเอาเป็นน้ำมันเครื่องนะครับดีเลย
นี่ ตั้งใจจะกวนตีนใช่ไหม
เปล่าเปล่าโอ้โอ้โอ้ล้อเล่งล้อเล่งล้อเล่งนะ อืมอืม ล้อเล่งโอ้โอ้อ่าสั่ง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  ล้อเล่งแค่นี้เอง คุณ ใจคอคุณเนี่ยจะไม่คุยกับผมสักคำเลยเหรอตั้งแต่ในร้านแล้วนะ นี่ ผมชวนคุณคุยอยู่ฝ่ายเดียวอะ
ทำไม ฉันมากินข้าวด้วยก็ดีแค่ไหนล่ะอีกอย่างฉันเสียเวลามานะ
เฮ้ยนี่คุณ ผมอุตส่าห์พาคุณมาเดทนะ ทำไมถึงพูดแทงใจดำกันขนาดเนี้ย
เดท
ไอ้คุณ เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าคุณ
ไม่เป็นไร อย่าคิดนะว่าที่ฉันมากินข้าวกับนายเป็นการเดทอะอีกอย่างหนึ่งฉันมีคนที่ชอบแล้วด้วย
อ้าว ผมคงคิดไปเองแหละ ผมคงคิดว่าคุณน่าจะ
น่าจะอะไร อย่าคิดนะ ว่าคนที่ฉันชอบคือนาย หมดธุระแล้วใช่ไหมถ้างั้นฉันกลับก่อนนะไม่ต้องไปส่งเดินเองได้
เออ
พี่ชู รอนานไหมคะ
นานน่ะสิจ๊ะ นี่วันนี้มี่ไปไหนมาเหรอพี่ยืนรอตรงนี้มาแปดชั่วโมงแล้วนะ หัวใจของพี่เนี่ย มันร้องเรียกหาแต่เอมี่ อย่างเงี้ยจ้ะเอมี่เอมี่เอมี่ทั้งวันแล้วนะเนี่ย
โอ้ยพี่ชูอ่ะหนูก็แค่ไปกินข้าวกับเพื่อนมานะคะอุ้ย เราไปดูหนังกันเลยไหมคะคือเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะคะ
ได้จ้ะ แต่วันนี้เนี่ยน้องเอมมี่แต่งตัวได้น่ารักมากเลยนะจ๊ะแต่งหน้าก็น่ารัก เข้ากับชุดสุดๆเหมือนหนังญี่ปุ่นที่พี่ชอบดูเลยอะจ้ะ
หนังญี่ปุ่นเหรอคะพี่ชูชอบดูหนังญี่ปุ่นเหรอเหมือนหนูเลยอ่ะเขาทำออกมาดีมากเลยเนาะอินดี้สุดๆไปเลยหนูว่าพี่ชูกับหนูอ่ะต้องไปกันได้แน่ๆเลย
แต่พี่ว่าหนังญี่ปุ่นที่พี่ชอบดูเนี่ยมันต้องเป็นคนละแนวกับมี่นั่นแหละนะจ๊ะ อยากรู้ไหมคะว่าแนวไหน
แนวแนวไหนคะ
ก็ แนวนี้ไงนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
คุณพอแล้วพอพอ คุณเราไปกันเถอะ
ไอ้เวรเลย
ใครวะโอ้ อะไร
คุณตามมาไม่ทันแล้วคุณ
เฮ้ยคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเป็นไรไหมไหนดูหน่อยดิ
ฉันไม่เป็นไรแล้ว
ก็ดีแล้วคุณ แต่ว่า ที่หลังไปไหนมาไหนเนี่ยคุณอย่าไปคนเดียวนะ แล้วอย่าไว้ใจใครง่ายๆผมว่าคุณโชคดีแค่ไหนแล้วที่มันไม่พาคุณไปโรงแรมหรือว่าพาไปที่ลับตาคนอ่ะ ไม่อย่างนั้นอ่ะคุณแย่แน่
อืมขอบใจนะที่มาช่วยฉันอะ แล้วคุณรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
ๆเออ คือคือ คือว่า ผมตามคุณมาน่ะเฮ้ยแต่ผมไม่ใช่โรคจิตหรือว่าอย่ากลัวผมนะคุณ ผมแค่อยากแน่ใจเฉยๆว่าคุณถึงที่หมายอย่างปลอดภัยอ่ะ
อืม ถึงจะแอบน่ากลัวนิดนึงแต่ก็เจตนาดี ขอบใจอีกทีหนึ่งนะ เฮ้ยคนเรานี่มันรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลย ฉันเองก็ผิดที่ใจง่ายชอบเขาไงก็เลยไปไหนมาไหนกับเขา ทั้งๆที่ยังไม่รู้จักกันดีเลยด้วยซ้ำ ถ้าไม่งั้นน่ะก็คงไม่เจอเรื่องแบบนี้หรอก
เฮ้ยคุณ อย่าโทษตัวเองสิ คนเราอ่ะก็ไม่อยากมาเจอเรื่องแบบนี้ป่ะ คุณแค่โชคร้ายเจอคนแบบนี้เท่านั้นเอง
อืม งั้นก็ขอบใจอีกทีนึงนะแล้วก็ ขอโทษด้วย ที่ฉันเคยตัดสินนายว่านายเป็นคนน่ากลัวถ้าวันหลัง อยากจะชวนไปกินข้าว ก็ชวนอีกได้นะ
คุณ ก็ไหนคุณบอกว่า ถ้ายังไม่รู้จักกันดีจะไม่ไปไหนด้วยไง
ก็ ถ้าไม่ทำความรู้จัก จะรู้จักกันได้ยังไง จริงๆแล้ว ฉันก็อยากรู้จักนายอยู่นะ
จริงดิ เออ